สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ใฝ่ธรรม เดี๋ยววันนี้ กลับมาถึงเทพสถิตแล้ว นะฮะ ก็ ทำคลิปกันหน่อยไม่ได้ทำคลิปเมื่อวาน เมื่อวานก็ไม่ได้ทำ วันนี้ก็ไม่ได้ทำลงแต่ช็อตสั้นๆนะฮะเพื่อให้คน ได้อ่านคติธรรม แล้วก็ ธรรมะเตือนสติ อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมฮะ ก็หัวข้อเดิม มนุษย์เราก็ยังหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ดี พยายามที่จะ ออกจากความหลุดพ้นความทุกข์ความอะไร ก็ยังหลงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ดีนะฮะ นะครับ และก็ไม่มีวันรู้ด้วย ว่าตัวเองหลงอยู่นะฮะ เพราะพยายามที่จะปฏิบัติเพื่อจะรู้เรื่องราวต่างๆว่าตัวเองไม่หลง อืม เพื่อจะหานิพพานหาการหลุดพ้นอะไร ตามความจำได้ยินได้ฟังตามความเชื่อ นะฮะ ที่หลวงปู่หลวงตาสอน นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อ พระอาจารย์อะไรก็ตามหรือแม้แต่พระไตรปิฎก หรือแม้กระทั่งคัมภีร์ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเป็นเรื่องที่คิดปรุงแต่งกันขึ้น กรรมฐานหรือวิธีการใดๆก็ตาม นะครับ ไม่มีวันที่จะออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ได้นอกจากหยุดมันด้วยสมาธิ นะ การเพ่งไว้หรือการไป อยู่เฉยๆนิ่งๆแต่ก็ไม่พ้นนะพ้นจากอุปทาน อวิชชาตัณหาอุปทานได้ผมนึกบอกว่า คนเข้าใจแบบนั้นเข้าใจจริงๆนะว่า พระพุทธเจ้าท่านสอน เรื่อง การปฏิบัติทำเพื่อจะออกจากทุกข์ เชื่อจริงๆนั่นนะ ผมจะบอก เขาเกิดอะไรขึ้น อืม ผมไม่ได้รู้หรอกว่าพระเจ้าท่านสอนเรื่องอะไรเพราะเกิดไม่ทัน ทุกคนทุกวันนี้ก็สอนธรรมะก็อ้างพระเจ้ากันหมดแต่เกิดไม่ทันทุกคน ผมรู้แค่ว่า เป็นบางอย่างว่าคนเรามันหลงอยู่ในความคิดความจำความเชื่อความรู้สึกอารมณ์ มีตัวตนอยู่ในนั้น นะฮะ เราคิดว่าเรามีปัญญาเราศึกษาธรรมมาถูกยิ่งศึกษาคัมภีร์ตำราเท่าไหร่ก็ยิ่งยึดมั่นถือมั่น เชื่อไปจริงๆนะฮะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นท่านสอนอย่างนี้ นะฮะ แล้วเอาน้อมมาปฏิบัติเอามาเรียนรู้ แม้แต่หลวงปู่หลวงตา หลวงพ่อ ทุกคนก็กล่าวอ้างเป็นพระไตรปิฎกเป็นพระคัมภีร์ แต่ไม่มีใครเกิดทันพระพุทธเจ้าสักคนนะฮะ อืม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตคำนี้ยังสะท้อนอยู่ในใจอาจารย์วิทย์ตลอด ตั้งแต่วันที่อาจารย์วิทย์ เบื่อทางโลก อืม ก็ออกแสวงหาทางจิตใจ ร่างกายก็ค้าขายไป อยู่กับโลกไป ทุนต้นทุนมันน้อยมันออกบวชไม่ได้ มันออกไปปฏิบัติไม่ได้มันก็เลยต้องทำ เพื่อชาวบ้านเขา เลี้ยงลูกไป ออกแสวงหาทางจิตใจ เพราะความเชื่อไงฮะ คิดปรุงแต่งจนเป็นความรู้จนรู้ไปหมด แต่ไม่ได้อยากจะสอนใคร อยากค้นหาว่า ที่สุด ของความจริงอ่ะมันคืออะไรกันเนี่ย แค่แค่นั้นเอง นะครับ ผมนึกบอกว่าโอ้ พอเห็นว่าตัวเองหลงอ่ะมันถึงถึงหลุดออกจาก มายา ความเชื่อความจำความรู้ความยึดมั่นถือมั่น อวิชชาตัณหาอุปทาน นะฮะที่แสวงหาอยู่นั่นนะ อวิชชาตัณหาอุปทานที่พุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้นะ ผมหยิบมาเป็นประเด็นผมไม่ได้เชื่อพระไตรปิฎกนะ ผมจะหยิบเป็นบางอย่างเท่านั้นเองอย่างเช่นการไปพูดกับองคุลิมาลปัญจวัคคีย์ทั้งห้า สารีบุตรโมคคัลลานะพายะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไม่เชื่อด้วยความงมงายแล้วผมไม่เชื่อว่าที่พระพุทธเจ้าเอ่ยมามีฤทธิ์ มีคุณวิเศษเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ คนที่พระพุทธเจ้าไปโปรดเนี่ยหมดอุปทานจริง คนนั้นน่ะ ถึงธรรมถึงแก่นธรรมที่พระเจ้า ท่านทรง แสดงจริงๆเห็นด้วยเห็นแจ้งด้วย นะฮะ ส่วนใหญ่ถ้ามีฤทธิ์อยู่จะเป็นพวกฤาษีโยคี พราหมณ์ที่เข้าไป ที่เข้าไปแฝงตัวอยู่ใน ในกลุ่มของพระพุทธเจ้านะพระองค์ไม่ได้ไป วันๆจะไปนั่งคิดว่าไอ้คนนี้ดีหรือไม่ดีไม่มีหรอกเหมือนผมเนี่ย สมัยก่อนที่ทุกคนเข้ามาหาผมเยอะๆเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาแฝงตัวเข้ามาเพื่อจะมาเอาธรรมะเพื่ออยากจะไปเผยแพร่ต่อผมก็ไม่เคยคิดกับคนพวกนี้ผมไม่เคยคิดอะไรกับพวกเขา เขาบอกว่าเขาก็จะอยากมาช่วยอาจารย์ทุกคนอยากมาช่วยอาจารย์ทั้งนั้น เออเขาก็ได้มาช่วยอาจารย์ได้ฟังเอาความรู้ความจำไป คนพวกนี้ก็จะพยายามที่จะทำลาย กลุ่ม ทำลายคนในกลุ่มกลุ่มลูกศิษย์ค่อยๆดึงให้มันแตกแยกกัน อืมโดยที่ผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะผมสอนเสร็จผมก็ บรรทมนะฮะสมัยนั้น เขาก็คุยกันเขาไปแลกเบอร์แลกอะไรกัน ดึงกันไปตั้งกลุ่มใหม่แอบสอนกัน พอผมรู้ เขาก็รีบลบ ก็แค่นั้นแหละผมก็ไปตักเตือน มันเป็นอย่างนี้ พุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะรู้อะไรหรอก พระองค์สอนเสร็จพระองค์ก็อานนท์ก็ดูแลพระองค์ ใครจะคิดร้ายคิดไม่ดีกับพระเจ้าพระองค์ก็ไม่รู้ ก็ผมถึงบอกว่า คนที่เข้ามาหาผมอะ มา มาตอนแรกอย่ามาช่วยผมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนั่นแหละพวกนี้หลอกผมหมดแหละผมผมไม่เคยไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรผมเลยไม่ ไม่หวาดระแวงอะไรเพราะผมไม่ได้ไปอยู่ในความคิดเหมือนคนบนโลกใบนี้ไง คนพวกนั้นมันอยู่ในความคิดความอยากตัณหาที่มันเป็นกิเลส ของของมโนวิญญาณของจิต นะฮะ เขาก็สามารถที่คิดอะไรได้หมดผมถึงบอกไง ตัณหาทางจิตมันไม่เหมือนตัณหาทางโลกครับ มันแยกส่วนกันตัณหาทางจิตเนี่ย นะ คือมันรู้เยอะ อวิชชาเนี่ยอวิชชาตัณหาอุปทานทางจิตเนี่ยมันรู้เยอะนะในเรื่องธรรมะมันก็เกิดความโลภไปอีกแบบนึงอยากได้ลาภสักการะอยากได้คนยกย่องสรรเสริญไปอีกแบบนึง อ่าอาศัยความ คิดว่าตัวเองอยากอยากช่วยเขาอย่างเงี้ยก็เป็นตัณหา ตัณหาทางโลกก็ไปอีกแบบนึงนะ อืม แต่ถ้าใครพ้นออกจากตัณหาทางจิตเนี่ยทางโลกมันแค่อาศัยฮะ ถามว่ายังกินอาหารอร่อยยังอยากกินอาหารอร่อยไหมก็อยาก แต่ไม่มีก็ไม่โหยหาไม่ทุกข์ไม่มีการบีบคั้น นะฮะ เนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายก็รู้ในชีวิตประจำวันที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้ไปรู้ธรรมะอะไรมันหมดมันหมดธรรมะ ธรรมะทั้งหลายเป็นของมโนนะ เป็นของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมันต้องการความพิสดาร แต่ชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วกินหิว หิวอิ่มเนี่ย เรื่องของขันธ์ห้ามันไม่มีความพิสดารมันไม่เคยต้องการความพิสดารหิวมันก็ต้องการกินเพื่อให้อิ่ม คนมาพูดมันก็ไม่พอใจมันก็ ร้อน คนมาชมมันก็เย็นก็แค่นั้น มันมีอยู่แค่นั้น นะครับ เนี่ย แต่ไอ้ของจิตมันมโนวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่มีประมาณ ผมกำลังพูดเรื่องเนี่ย โดยไม่ต้องเอาเอาธรรมะแบบพระบาลีอะไรมาเล่าหรอก เอาเป็นจริงเป็นจังหรอก อากาศพูดคำว่าวิญญาณนะ วิญญาณก็คือรู้นั่นแหละคือชีวิตที่ยังไม่ตายรู้สึกเกาเนี่ยถ้าเกาคันนี่ก็เป็นเวทนาพร้อมกับวิญญาณนั่นแหละ ถ้าคิดถ้าปรุง อ่าเป็นภาษาก็สังขาร กับสัญญานั่นแหละ ไอ้เกาก็เกาที่รูปนั่นแหละ อืมปากก็เรียกรูป อ่าจมูกกิน อ่าเนี่ยก็เรียกรูปตาก็เรียกรูปนะฮะหูก็เรียกรูปกายก็เรียกรูปใจก็เรียกรูป นะฮะ ผัสสะกระทบเพราะพวกนี้มันอาศัยผัสสะ นะฮะ อืม จิต จิตเดี๋ยวมันเป็นผู้ยึดติด เขาเรียกจึงเรียกว่าจิตมโนไง วิญญาณก็คือรู้นั่นแหละ ก็ยึดเอารู้นั่นว่าเป็นเราแค่นั้นเองเรารู้เราเข้าใจเราสงสัยเราทุกข์เราสุข นั่นแหละ นั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่ไปให้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน นะครับ เราต้องเห็น เห็นสภาวธรรมที่มันไม่เที่ยงไม่ได้เห็นด้วยตาไม่ได้เห็นด้วยการปฏิบัติไม่ได้เห็นด้วยการกระทำไม่ได้เห็นด้วยการเพ่งไม่มีเจตนาในการเห็น เขาจะต้องปรากฏขึ้นมาเองอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย คือมรรคญาณเนี่ยเขาจะต้องเกิดขึ้นมาเองโดยที่ฟังธรรมจากผู้รู้ ที่ถูกต้องผู้เขาที่ตรัสรู้ธรรมแบบออิสระเนี่ย เห็นแจ้งในระบบ แล้วก็มาเล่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 า ไม่ให้ให้เอาไปจำต่อเอาไปยึด แล้วเกิดตัณหาอยากไปสอนคน เล่าให้ฟัง ฟังเพื่ออวิชชาของเธอเนี่ยมันจะมันจะอยากรู้อยากเข้าใจให้เห็นมัน นะฮะ เขาเขาไปแบบนี้ ไม่ใช่ไปอวดดีอวดเก่งเหมือนพวกชอบมาคอมเมนต์ผมนะโอ้ยอวดดีอวดเก่งแต่ไม่เคยทำประโยชน์พวกนี้ ได้แต่คอมเมนต์ แต่ไม่ได้มีดีเลย อืมมันต้องมีดีเหมือนอาจารย์วิทย์อาจารย์วิทย์ก็ไปคอมเมนต์คอมเมนต์เพื่อ โยนเมล็ดพันธุ์ไปใส่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เออ เพื่ออะไร เพื่อจะเจอเขาโค แต่คนที่มาช่อง มาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้อวดรู้อวดเก่งกับอาจารย์วิทย์อะ ยังไม่สอนเขาเลยสอนเขาก็ยังไม่ได้แล้วก็ไปบอกเขาอะไรไม่รู้ มันมีไอ้พระรูปหนึ่ง เมื่อสองสามวันที่แล้วนั่นแหละ จบจบจบให้ได้จบอะไรของมันนะ ผมฟังสำนวนเนี่ยผมรู้เลย นิพพานอยู่แล้วนี่ผมฟังสำนวนมีที่เดียว ที่หลงหลงกันอยู่แถวเมืองเลยอ่ะหลงกันชิบหายเลยน่ะ ผมจะบอกไปกองกันอยู่นั่นน่ะ มีทั้งคนต่างชาติต่างอะไรไปหลบกันอยู่นั่น เขาเรียกว่าแหล่งฟอกเงิน ผมจะบอก นิพพานอยู่แล้ว ไม่ไม่ <laughs> พระเจ้าสอนเนี่ยเก่งกว่าพระเจ้าตรงเนี้ย เออ นั่นเขาเรียกว่าลัทธิใหม่ มีพระแม่องค์ธรรมมี โอ้ย ลงมาโปรดเออ มาโปรดอะไร กูก็เห็นพวกคุณน่ะ ขี้เหมือนเดิมน่ะหิวเหมือนเดิม เออเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันหมด มันจะเป็นผู้วิเศษได้ไงวะ เออไม่เห็นอาจารย์วิทย์ไม่เห็นมีคนวิเศษอะไรเลยอาจารย์วิทย์เนี่ย ไม่สบายก็กินยาเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันหมด พูดมากก็เสียงแหบ นี่ไง มีแต่เอาความจริงมานั่งเล่าไม่สอนให้ใครงมงายให้ใครเชื่อ เออเล่าให้เขาเห็นอ่ะเจ้าของเห็นตัวเอง อืม นะครับไม่ได้ไปมีคุณวิเศษโอ้ย ไปเห็นนรกสวรรค์ไปเห็นบ้าบออะไรไปทำนายทายทักอนาคตน้ำจะท่วม ประเทศไทย เออเดี๋ยวสงครามโลกจะเกิด โอ้ ถ้าผมจะทำนายเรื่องพวกนี้เนี่ยโอ้ย ผมบอกว่า อีกหน่อยจักรวาลของเรานี่จะรวมเป็นหนึ่ง โลกใบเนี้ย จะแตกออกเป็นสอง สองดวง มนุษย์ฝ่ายชั่วจะไปอยู่อีกดวงหนึ่ง มนุษย์ฝ่ายดีจะอยู่อีกดวงหนึ่งนะฮะ เนี่ย แล้วมนุษย์มนุษย์ฝ่ายชั่วก็จะมาชิงโลกที่เป็นมนุษย์ฝ่ายดี เนี่ยเนี่ยคือเรื่องทำนาย แล้วไม่เกินร้อยปี จะมีพายุใหญ่ที่สุด พัดถล่ม ประเทศไทยนี่อาจจะหายไปครึ่งประเทศ คอยดูให้ดีอยู่ให้ทันแล้วกัน นะครับ อันนี้ไม่ได้รุ่นนี้คงอยู่ไม่ทันผมกำลังพูดสื่อไปถึง ถึง ถึงถึงเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะเติบโตสื่อไปถึงลูกของเขา วันหนึ่งเขาจะต้องโตขึ้นมาแล้วมีมีลูกให้ลูกของเขาได้ได้รับผลทำนายของผม แค่นี้ เนี่ยผมทำนายเนี่ย อืม แต่พวกคุณไม่เชื่อหรอก เพราะผมไม่ได้ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนในพวก หมอดูหมอเดาหมออะไร <laughs> ที่ทำนายเหมือนหลวงปู่หลวงตาก็ผมบอกว่ามันหลอกกันได้ ผมบอกว่าถ้าเก่งจริงไอ้พวกมีฤทธิ์มีเดชทำนายเนี่ยไปบอกหวยบอกลอตเตอรี่เถิด บอกมาตัวเลขมาเลย ไม่ต้องไปทำนายทายทักไกลหรอก บอกวันที่สามสิบเอ็ดก็ได้วันที่หนึ่งหวยออก บอกวันที่สิบห้าวันที่สิบหกหวยออกเอาให้แน่ก่อนเถอะให้เก่งเป๊ะๆเลยห้ามกลับด้วย นะฮะสามตัวตรง ถ้าเก่งจริงมีฤทธิ์จริงหกตัวไปเลย นะฮะ โลกใบนี้ชาวบ้านเขาจะได้เลิกจน เออ นะฮะ เนี่ยมันมันพิมันไม่เก่งจริงเก่งแต่เรื่องที่คนพิสูจน์ไม่ได้ ผมต้องบอกเนี่ย เออโลกใบนี้มันหากินด้วยความเชื่อกันหมดเลย เอาบุญไปล่อบ้างเอาโชคชะตาไปล่อบ้าง แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ เนี่ย หากินเนี่ย พวกคอลเซ็นเตอร์ยิ่งระบาดเนี่ย หลอกลวงกันเต็มไปหมดเลย เมื่อวานตอนเช้าลูกผมยังโดนเลย อืม อยู่ๆก็มีชื่อผมส่งไปที่โคราช ซองแบนๆมา ไอ้ลูกชายผมก็เสือกไม่ถามผมผมก็นอนอยู่ในห้อง ไปเสือกไปเสียเงินมา แล้วมาให้ผมที่ของพ่อก็นึกว่าอะไรว่าเป็นแบน ผมตามเท่าไหร่เนี่ย อะไรวะผมฉีกดูกูไม่ได้สั่งอะไรนะ ฉีกดูเอาเป็นซอง ไอ้ที่โมกหน้าน่ะคุณบัวบอกว่าซองละเก้าบาท แล้วผมถามลูกเฮ้ย จ่ายไปเท่าไหร่นี่ สามร้อยกว่าบาทก็หนูคิดว่าของพ่อก็มันชอบมาส่งที่ตรงนี้หนูก็ไม่รู้ผมเลยบอก พ่อจะสั่งมาทำไมเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยพ่อพ่อสั่งพ่อก็บอก ลูกชายผมก็ซื้อไม่ได้คิดอะไร ก็เออช่างมันเถอะ แต่ต่อไป มันก็บอกว่าหนูไม่รับของพ่อแล้ว นอกจากผมจะโทรไปบอก นะเนี่ยทุกวันนี้มันหลอกลวงกันเยอะ พออาจารย์วิทย์มาพูดความจริงไม่ค่อยเชื่อ เชื่อเรื่องบุญ ลูกศิษย์ผมเหมือนกันบางคนนะโดนเขาหลอกจนหมดตัว เสียเงินไป พอเสียเงินแล้วมาเล่าให้ผมฟังโอ้ยรู้อย่างนี้เอามาทำบุญกับอาจารย์ซะก็ดีตั้งแต่ตอนนั้น ทุย สมควรแล้ว เขาหลอกดูดเอาเงินในธนาคาร บางคนก็เกือบเกือบล้าน นะ บางคนนะเข้ามาหาผมนี่อ้างจะเอาที่ตรงนู้นมาให้เอาเนี่ยอยากแลกอยากแลกธรรมะอยากได้ โอ้เยอะแยะมาก่อน ตั้งแต่เลื่อนเทพมานะผมบอกเอ้ยอย่ามาพูดนะให้ให้เลย แล้วไม่ต้องมาจำกัดด้วยว่าผมต้องไปทำอะไรเดี๋ยวผมเอาไปขายแม่ง สร้าง สร้างไอ้ คาสิโน <laughs> ผมนึกบอกไงว่า พวกคุณเนี่ยบางคนนะอยู่นู่นโทรมาหาผมยังไม่มา อยากจะให้ผมสอนธรรมะอย่างนู้นอย่างนี้ พวกนี้ไม่เคยเสียประโยชน์ไม่ไม่เคย เสียสละ เวลาตัวเองทุกข์เวลาอยากรู้ธรรมะเนี่ยโอ้ยกูรีกูจอเรื่องนู้นเรื่องนี้ อืม ผมผ่านเรื่องตรงนี้มาเยอะ จิตมนุษย์เนี่ย มันกลับกอก ผมจะบอก พวกนี้ไปไม่ถึงธรรมผม นะฮะ เพราะเขา เขาเห็นธรรมะผมเนี่ยไม่มีคุณค่าสิ่งที่ผมมาสอนคุณ ยายนั่นน่ะ อยู่อะไรวะ อืมทางสระแก้วอ่ะ อืมจังหวัดใหม่อ่ะ สระแก้วไหม โน่นโทรมาโอ้ยเจ้าที่ดินนู่นนี่ให้ผมบอกโอ้ จะให้ให้เลยอย่าพูด อืม ผมไม่ชอบคนมาพูดล่วงหน้า นะฮะ ใจไม่ถึง อืม ผมจะบอก คนที่ผม รักและศรัทธา ช่วยผมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ผมไม่มีอะไร ผมขายหมูปิ้งหมูแดดเดียว ผมไม่กล้าที่จะเผยไม่กล้าที่จะประกาศทำ โทษที คุณเพ็ญศรี และเป็นพี่สาวผมให้เกียรติเป็นพี่สาวผมเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก นะฮะ และยกไว้เป็นเบอร์หนึ่งของผม นะเป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนพี่และเป็นผู้หญิงที่แบบ เด็ดเดี่ยวด้วย ทำอะไรทำจริง สิ่งที่เธอทำ ไม่สูญเปล่านะ เพราะคนอย่างอาจารย์วิทย์เนี่ย ถ้าได้ หัวใจใครแล้วเนี่ย นะฮะ ถ้าใครได้หัวใจอาจารย์วิทย์แล้วเนี่ย อาจารย์วิทย์เป็นคนที่ ที่แบบ จะพูดยังไงดีวะ แม่ง คือคนคนนั้นเนี่ย เป็นผู้มีอุปการะคุณทุกอย่างอ่ะพูดง่ายๆ ในทางโลก เป็นผู้ที่ เราควรที่จะ รักจนมันตายไง ดูแลเขาเวลาเขาลำบาก นั่นแหละคุณเพ็ญศรีเป็นคนตั้งแต่วันที่ผมไม่มีผมก็แสดงธรรมะเลี้ยงชีพเนี่ย นะผมจนผมเจริญนะครับ นี่แหละธรรมะออิสระและไม่เคยหลอกลวงใครนะ มีแต่คนเข้ามาหลอก ผมจะบอก ทั้งลูกศิษย์ลูกหาคนนู้นคนนี้ผมช่วยเมตตาตลอด นี่คือธรรมะออิสระ คุณต้องซื่อตรงต่อตัวเอง และคนอื่น คำพูดต้องจริงหนักแน่น เพราะชีวิตธรรมะเนี่ยความตายมันก็อยู่ต่อหน้าเรา ถ้าคุณยังไม่รู้จักไอ้คนพวกนี้เรื่องพวกนี้อย่ามานั่งเล่าเรื่องจะเข้าถึงธรรมะชั้นสูง ตัวตนคุณยังมีอยู่ นะฮะ นะครับผมจะบอก คุณยัง สละแม้กระทั่ง ชีวิตก็ยังไม่ได้ผมบอกเลย ผมมาผ่านจุดนี้มาก่อน ชีวิตผมเสียสละมาตลอดแล้วผมข้ามเรื่องตัวตนนี้มาก่อนหน้าที่ผมจะเจอธรรมะด้วยความตายผมอะเห็นเป็นเรื่องปกติ ถ้าตาย ตายโดยที่เราไม่ประมาทนะ ตายในแบบเป็นคนที่ทำประโยชน์ ผมผมไม่กลัว นะครับถ้าตายอย่างแบบ หมาขี้เรื้อนตายแบบคนสร้าง อ่าแต่โทษเนี่ย นะฮะ ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง อืมนั่นแหละผมไม่เอาแบบนั้นนะฮะ คนเราเกิดมาชาติเดียวต้องมีศักดิ์ศรี ทางโลกและทางธรรม นะครับ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากพูดกระจายไป ก็ แค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ